ห้องบอสชั้นสี่นะ ดูไว้ให้เป็นขวัญตา รับ มา โอ้ย ไม่ได้ stream นานแล้ว ขอหน่อยเถอะ เดี๋ยวเดือนนี้จะมา stream อ่า TOA เอหอคอย Hell กันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ชั้นสี่แล้วกัน ข้างในผมวะ โอเค คลิปฟอนแสงชั้นสี่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
อ่า ที่เราเอาทีมนี้มาเพราะว่าผมไปค้นพบมาแล้วว่ามันใช้งานได้ดีที่สุดแล้ว ในเฟสแรกก็จัดการกับ อ่า อีมอนลี่ไปก่อนเลย อีมอนลี่ตัวดี เราต้องจัดการมันให้ได้ก่อน แล้วค่อยไปดูกับไอตัวสไนลม เพราะว่า passive ของมอลลี่เนาะมันเพิ่มโอกาสตีติด glancing ก็ ระวังระวังหน่อยแล้วกัน ใครที่มีมอนตามนี้ตามนี้ก็ เอามา copy กันตามได้เลยนะ คิดว่ามันไม่น่าไม่น่ายากอะไรมากสำหรับชั้นนี้ในมอนชุดนี้นะ เสียวอย่างเดียวเนี่ยห้องบอสมันจำตีไม่คีเนี่ย เสียวอย่างเดียวเนี่ย ห้องแรกผ่านมาแล้ว รับ เหลือทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ อ่ะเราเปิดธาตุแสงไว้ก่อนอ้าวคุ้มคุ้มคุ้ม ไป มืดหนึ่งตัว มีโอกาสไม่ตายแล้วเนี่ย รีไป ห้องบอสชั้นสี่นะ ดูไว้ให้เป็นขวัญตา รับ รี เกตหาย skill สองไว้ ให้เดี๋ยวเอาไฟมันเด้ง slow จิกทีนึง ลบออกไป รีกิฟแสง slow อีกทีนึง สองทีก็ได้ จิก ตีทีนึง แล้วก็จิก ปั้ง ฮะ ผ่านแล้ว